สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำอาหารเช้าง่ายๆเลยนะคะ วันนี้หลานมา มีนาก็จะมาชวนทำเขาเรียกว่า bread ตุรกีนะคะ เป็นแบบนี้นุ่มๆค่ะ ทำง่ายๆ ทานคู่กับชาหรือซุปก็ได้นะคะ หรือทานคู่กับสลัดก็ได้ ไปค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย ทำง่ายนิดเดียว
เราจะเริ่มจากน้ำอุ่นนะคะ ตัวนี้ครึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ยีสต์ก็หนึ่งช้อนชาเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนนะคะ ให้น้ำตาลกับยีสต์เนี่ยค่ะละลาย น้ำมันพืชนะคะ หนึ่งช้อนชา ใครจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังก็ได้ โดยส่วนตัวมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ตัวนี้นะคะ ใส่ไปก่อนหนึ่งถ้วยตวง น่าจะใช้ประมาณหนึ่งถ้วยตวงครึ่งนะคะ แต่ว่ามีนาจะใส่เกลือไปสักเล็กน้อยนะคะ ประมาณปลายช้อนชา ตัวนี้ไม่มีอะไร นวดทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้แป้งขนาดไหนก็ได้ ใช้น้ำขนาดไหนก็ได้ เพียงแค่ว่านวดให้เขาแบบ ไม่ติดโต๊ะอะ เป็นพออะ เท่านั้นเอง อันนี้หนึ่งถ้วยตวงแล้วนะ อาจจะใช้ไม่ถึงหนึ่งถ้วยตวงครึ่งก็ได้ค่ะ ดูนะ ประมาณเศษหนึ่ง หนึ่งถ้วยตวงกับเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงคือ มันแล้วแต่ว่าความนุ่มของแป้งโดที่เราอยากได้ แป้งหนึ่งถ้วยตวงกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ สามารถเพิ่มได้นะ เพิ่มได้ อ่า หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ ตัวนี้ยังไม่หมดเห็นไหมคะ ก็คือใช้แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงเท่านั้นเอง แล้วเราก็นวด หรือใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ เห็นไหมถึงถ้ามันนุ่มเกิน ก็โรยแป้งไปค่ะ นวดไม่ได้ก็โรยแป้งไป สูตรนี้มันไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันใส่ไส้มันก็นุ่มของมันเองค่ะ นวดแป้งให้พอเข้ากันเท่านั้นเอง เสร็จแล้วเราก็พักแป้งนะคะ ให้เขาขึ้นประมาณเท่าตัวหนึ่ง พักแป้งประมาณ สามสิบ นาทีจ้า เราจะมาทำไส้ก่อนนะคะ ไส้วันนี้นะคะ มีนาใช้เป็นชีสนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเชดดาร์ชีสหรือตัวมอสซาเรลล่าก็ได้ แล้วตัวนี้นะคะ เป็นเฟด้าชีส เป็นพาสลีย์ คือเราจะใช้ชีสตัวไหนก็ได้ หรือเราจะใส่ไส้แบบไหนก็ได้ แต่ขอเป็นแห้งๆหน่อยนะ อ่ะ มีนาก็จะรวมทำรวมกันแบบนี้นะคะ เฟต้าชีสรสชาติเป็นยังไงจะออกเป็นนมๆค่ะ เค็มๆ อร่อยด้วย ลองดูนะว่าชีสเนี่ยมันไม่ได้มีอร่อยแค่ตัวเดียว นี่นะคะ เราทำเสร็จแล้วนะ เป็นแบบนี้นะ แป้งเนี่ยเราพักเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะออกมา เราก็จะเอาที่ปาดแป้งนะคะ เราก็โรยแป้งไปเยอะๆค่ะ คือตัวไส้เนี่ย เราเก็บไว้ใส่วันอื่นก็ได้ คือถ้ามันไม่หมด แบ่งเป็นห้าก้อน แบบนี้นะคะ แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆไว้ หาอะไรคลุมไว้ก็ได้จะได้ไม่แห้ง แล้วเราก็จะรีดเป็นกลมๆค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมารีด ตอนรีดเนี่ยนะคะ เราก็จะโรยแป้งไปเยอะๆ แล้วเราก็จะรีด เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไส้ลงไปนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณ เพราะว่าชีสเนี่ยเขามีความเค็ม แล้วเราก็ปิดเขาแบบนี้ แล้วเราก็กด กดแล้วก็พับขอบเขา เก็บขอบเขานั่นแหละค่ะ เอาไปนาบกับกระทะได้เลยจ้า ไปค่ะ กระทะนี่ไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ ก็คือเราก็นาบกับกระทะไปแบบนี้เลยใช้ไฟกลาง ตัวนี้นะคะจะมีเทคนิคอยู่ที่ว่า ไม่จำเป็นต้องให้ด้านหลังเหลือง เราจะใช้เทคนิคแบบกลับไปกลับมา เนี่ยค่ะแป๊บเดียว เอาแค่เขาแบบมีสีเปลี่ยนสีพองๆนิดนึงก็พอ แล้วเราก็จะกลับไปกลับมา แบบนี้ใช้กระทะไทยทำได้ไหมได้ ใช้กระทะเทฟลอนอะไรทำก็ได้ แป้งเขาจะสุกค่ะ ไม่มีปัญหาเห็นไหมคะว่าแป้งเขาจะพองขึ้น สุกแล้วเห็นไหมเราจะดูนุ่มน่าทาน เสร็จแล้วนะคะ เราจะทานเนยค่ะ จะเนยเค็มก็ได้ จะเนยจืดก็ได้ จะเป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้ แบบนี้ น่ากินไหมน่ากิน
นี่ค่ะเห็นไหมคะพองขึ้นมาเห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ตักใส่จานเอาไว้ เสร็จแล้วนะคะ จะตัก นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทานค่ะ ทานคู่กับชาหรือทานคู่กับสลัดอะไรก็ได้ค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ แป้งนุ่มๆค่ะ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่ทานใช่ไหม เราหาอะไรพลาสติกอะค่ะ คลุมไว้เลยเลย ไม่ต้องรอให้เขาเย็นนะ เขาจะเป็นไอน้ำก็เรื่องของเขา เขาก็จะนุ่มอยู่อย่างนั้นละค่ะ